ดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการทำวิดีโอนะครับ MV หรืออะไรพวกเนี้ยครับ ก็ ไปโหลดโปรแกรมนี้มาครับ ไปลองหาในเน็ตได้นะครับ นี่นะครับ โปรแกรมนี้เลย ที่ผมชี้อยู่นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำกันเลย อันนี้จะทำไม่ยากนะครับ จะเป็นง่ายๆ ผมว่าใครดู ผมว่าง่ายง่ายสุดๆเลยครับ นั้นเรามาทำกันเลย นี่นะครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ รูปนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงิน กดเข้าไป อันนี้ก็ กด แล้วก็กดไปเลยครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเลือกรูป วันนี้ผมจะทำ MV ทะเลาะนะครับ MV ทะเลาะ โอเค นั้นผมนี่เลือกรูปนี้ผม รูปพวกนี้ผมเอามาไว้อยู่แล้วนะครับ กดเอาไปให้หมด กด next ไปเลยครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเลือกเพลงนะครับ เพลงที่เราจะใช้ทำMV ผมก็จะทำเพลงทะเลาะนี่นะครับ แล้วก็กด next อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบนะครับ รูปแบบในการทำวิดีโอ แล้วก็สามารถกดดูได้ ถ้าเราชอบอันไหน เราก็เลือก นั้นผมขอทำแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วกดเลยครับ กด next อันนี้ก็เขียนว่า MV เฉยๆก็ได้นะครับ ไอที่เป็นอันนี้นะครับ เป็นที่ปรับ ก็คือจะเป็นระดับภาพ เคลื่อนไหวเร็วช้า ผมก็ไม่ปรับหรอกครับ เอาแค่นี้แหละ ทีนี้ก็รอมันรันครับ อันนี้ผมขอไม่ดูแล้วกันเนาะ มันเสียเวลา อันนี้เราก็จะยังไม่เซฟนะครับ เพราะเรายังตกแต่งไม่เสร็จก็กดออกไปเลย ทีนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำต่อ นี่นะครับ ไอสี่เหลี่ยมเล็กๆนี่นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนฉากนะครับ แล้วก็ลองกดเข้าไป นี่นะครับ ลองหาดูนะครับ ดูได้จากสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เล็กๆ นี่นะครับ ผมจะลองเลือกอันนี้แล้วกันเนาะ นี่ครับ มันก็จะเคลื่อนไหวพอเปลี่ยนรูปนะครับ นั้นรูปพอดูเป็นรูปดาวนะครับ มันก็แฉกเป็นออกรูปดาว อันนี้ก็ ออกค่อยๆ ถ้าเราได้รูปแล้วเราก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ APPLY นะครับ กดไป นี่ครับมันก็จะมา แล้วทีนี้คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ MV นี้ก็คือ ถ้า ภาพมีน้อย MV ก็จะไม่จบเพลงนะครับ ต้องมีภาพเยอะๆนะครับ อย่างเช่นแบบรูปพวกนี้นะ ผมก็จะได้แค่ประมาณครึ่งเพลงนะครับ ไม่จบเพลง ถ้าจบเพลงผมต้องเอารูปมากกว่านี้ โอเค ถ้ามันเยอะเกินก็กดลบออก ลบรูปออกได้นะครับ แล้วทีนี้ก็เซฟ กดที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแผ่นซีดีนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็เราก็จะมากดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปวิดีโอกด อันนี้สำหรับใครที่จะเอา วิดีโอนี้ไปหรือ MV นี้ไปลงเฟซนะครับ ก็เปลี่ยนให้ตามผมเลยนะครับ นี่ครับ 480p เปลี่ยนเป็น HD ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนี่ครับ 43 TV แล้วก็นี่ครับ เปลี่ยนให้ตามนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะมาเซฟนี่ ผมจะเซฟ อันนี้ผมก็มีอยู่แล้วเนาะ ผมก็ขอไม่เซฟแล้วกัน แต่ถ้าเป็น เพื่อนๆคนอื่นก็กดเซฟนะครับ แต่ผมขอไม่เซฟเพราะผมทำไว้แล้ว โอเค วันนี้เวลาผมมีน้อย พอเราเซฟเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว มันก็จะ มาเป็นอย่างนี้นะครับ มาเป็น MV ผมไม่เปิดแล้วกันเนาะมันเสียเวลา อันนี้ก็เป็น เก่าแล้วนะครับ ที่ผมทำไว้ วันนี้ผมมีเวลาไม่มาก ก็คือจะบอกว่า โปรแกรมนี้นะครับ จะสามารถ ทำให้ ยังไงล่ะ ทำไว้ใช้แบบ วันงาน หรือวันอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ